โอ้ มาเลย Let's go มาครับ ว่าไง MUI เอ้ยใจเย็นเนี่ย โอ้ชิต <laughs> ผมไม่น่าชาร์จเลย ว่าอะไรครับปล่อย นบโอเคสวย ไป พุ่ง โอ้ชิต นึกว่ามันจะหลบซะอีกนะครับผมกะให้มันหลบ ไป let's go โอเคสวยครับตัดเขียวมัน มาฟรีเซอร์มาครับ <laughs> รับไปน้องโอ้ ผมน่าจะ drop โอเคสวยเอาจัดมา โอ้ โอเคถึกอยู่ครับสวยทำอะไรกันเอ่ยรับไปเลยครับ โควนู จัดไป กันมันเปลี่ยนตัวนะครับเผื่อมันอยากจะช่วย <laughs> แต่จริงๆเป็นผมก็คิดถูกแล้วฮะที่ปล่อยตาย โอ้ชิบหาย เมนสวย let's go ท็อปสวย อัลติเมทแม่งเลยตีปะล่ะหรือมันจะหลบวะอ้าวสวย <laughs> แบบนี้ผมกำลังจะมาพอดีด้วยครับผมจะยืนนิ่งๆนะครับ หลบ แทบ แทบหลบ โอ้สวย โดนเลย <laughs> ผมนึกว่ามันจะพุ่งไซด์เลยโอเคปล่อยนะครับ ลาก่อน โอ้ชิต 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 หลบ <laughs> หลบ ลาก่อน <laughs>
終わりにしてやろう。この星ごと。
อ่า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 
俺が宇宙最強だ。
อุ้ยมีฮิตด้วยอ่ะ โอเคไหม มา เอามาถึงมึงแหลกเลยมึงแหลกโชว์กูเลยเนี่ย เคสวยดรอป สวย โอ้ สับดิ สวยโอ้เชี่ย โอ้แม่งเอ้ย ไอ้เป็ดเอ้ยชิบหายแล้วแบบนี้อ๋อโอเคครับได้อยู่ ขอบคุณนะ สวยโคตรแหลกเลยว่ะครับ มันแหลกอ่ะ โอเคสวยครับ แท็บ ลบไป มีโควนูด้วยครับคอมโบได้ต่อนะฮะยาวๆ สวยมา เฮ้ยแหลกเหี้ยเนี่ย
本当の地獄を見せて差し上げ
ได้ยินคำว่าฮึบ ไม่ต้องไปมันอยู่เนี่ยแหละ มันก็ feel the pain เหมือนกันสินะ <laughs> มันก็แหลกเหมือนกันสินะจะบอกว่า สวย รับไปว่ะ ปิ้ว หลบ
俺の手で始末。
หลบหลบดีเอื้อ <laughs> ดูความแหลกนี้ดิ เหี้ยแม่งยังเล่นไม่ได้เลยอะ
ここからが本当の地獄だ。
อะไรวะ <laughs> อะไรวะ
愚かなクズめ。時間の無駄でしかなかったぞ。
โอ้โยจีเลน เอาเรื่องว่าเรามีเจอจีเลนด้วย
やっぱジレンはすげえ。
ว้าว
かなわねえかもし
สวย เขียวครับ Let's go ไป ไป ไปวู้ กาวาเร ไป <laughs> เดี๋ยว โอเค สวยงามครับ แปลงร่าง โอ้โห สวย มาครับ ก่อนที่ จะไม่ได้โชว์ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์แล้วเนี่ย เอาดรอปเฉย แต่ก็สวยดี ลาก่อนวะ หลบ สวยครับ ฟ้า หัวแตก
本当の地獄を見せて差し上げますよ。
สวย
究極の進化を遂げた私の力、思い知りましたか？
โอ้โห มา ไม่สนละ เอ๊ะ เพิ่งเคยเห็น เท่อยู่เนี่ย หล่อไปเลยว่ะ ไป หล่อไปเลยว่ะ หล่อเท่มากพี่ <laughs> ก็โดนเลยแล้วกัน รับไป <laughs> หนีไหม โอเค ลดซับเขาเพื่อนนะฮะ Let's go ไป มา เอ้า ทำไมชาร์จอ่ะ วด โดนเจ็บๆเลยว่ะ โคตรแรง ตัดการ์ด อุ้ยเฮีย อะไรวะน่ะ โอ้ย โอ้โห ยังแรง มันคืออะไรอ่ะ special โอ้โห ชิบหายละ cover change ไม่ได้เล่นเลย เอาเปลี่ยนเพื่อ กูเนี่ยเปลี่ยนเพื่อ สวย ได้อยู่ อันนี้ มันเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย อ้าวโห มัน cover bar เหรอวะเนี่ย ผมเพิ่งจะรู้ สวยครับ ไป รถซับเขา รับไปซีซ่า เมน ลบ ตีแม่ม โอ้โห เฮียไม่น่าตี จำเลยวะ มาดิ สวย เอเดกูด้วยวะ สวย ไป เนี่ยมันคืออะไรอ่ะเอื้อ ว้า คือไม่ตายทีนึงเหรอ แต่มึงตายอยู่ดีว่ะขอโทษ <laughs> โอเคโอเค ก็คือมึงมีตัดคอมโบตอน Endurance นั่นแหละโอเค
本来なら私一人でも十分なんですがね。
そりゃオラのセリフだぜ。さあ。
โอ้โหกอดคีมาดิ <laughs> สัตว์มาดิ ไม่สนเหี้ยแล้ว
やっぱおめえすげえやつだ。
มา โอ้ สวย ไม่อะ มา โอ้โห อะไรโง่ๆแบบนี้ผมแม่งถนัดชิบหายเลยจริงๆสวยมา โอเคนานน้อยสัตว์มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย มาสวย มาครับ มาจัดมาน้อง อ้าว ลาก่อน มา Let's go ลาไป ไอ้ สวย มา ฟรีเซอร์ ลาก่อนว่ะ เน้น
本当の強さを見せて差し上げ。
ลบ ไอ้ โอ้ไม่ได้ว่ะชิบหายแล้วครับ นา
オラにゃ。
อี สวย สับครับ เฮ้ย <laughs> ไม่ทัน แย่แล้วครับ เปาะซะด้วยเรา ไม่ทันหรอกน้อง 4 คอมโบ อุ้ยทันด้วยเฮีย ตาย ยังไงก็ตาย <laughs> เฮีย
苦戦しているようです。地に這いつくばるその姿、よくお似合いですよ。
おい、お前の力見せてみろ。
มา ว่ามึงน่าจะเล่นดีอยู่อะใช่ไหม สวย อย่างนี้เลย ตัดการ์ดแม่ง จัดมา สวย รับไปเลยวะ จบ โอเค ไอ้นี่แม่งเสมอไปสัตว์ ไม่ต่างอะไรจากกูหรอก สวย เรียบร้อยเลยวะ
私は気が短い。
สวยครับ สวย ต้องรับอย่างเดียวนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่งั้นแม่งจะ ดิสทับเรา เพิ่มบัฟให้ตัวเอง ให้เราไปตีไอ้นี่ให้แม่ง อย่างนี้เราถือว่าเป็นวิธีที่ถูกครับ คุ้มละ ต่อไปผมก็แค่กดเมน พุ่งไปต่อยแม่งก่อน เมน โอเค พร้อมทำอะไรทุกอย่างอะ สวย ไม่ตายวะ แม่งไม่ตายว่ะ
じゃあ復習の続きを始めましょう。
รับไป สวย อันนี้ตายจริงละ มึงได้ตายจริงละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนี่ไง
究極の進化をご覧なさい。地に這いつくばるその姿、よくお似合いですよ。
โอ้โห ดูสิว่ะ
本気で行くぜ、
มา
ビルス様。
สวย ไปก่อนเลย มันจะดีเหรอ แบบนี้นะ เจ็บนะ จะบอกให้ <laughs> บอกแล้วเจ็บ Let's go Freezer เรื่อยๆ สวย ลาก่อนว่ะ สวย รับไป เมน เมนไม่ได้ว่ะ แม่งตัดเมนผม ตัดกูอีกแล้ว สวย ฟรีเซอร์มา เขียว เมน ผมรู้ว่าดรอปนะครับ แต่เผื่อมันโง่ไง <laughs> ไม่โง่จริง
究極の進化を遂げた私の力、思い知りましたか？